อุ้มเธอไปให้หน่อย มาซะเด็กน้อย วิ่งวิ่งวิ่ง ฉันคิดว่าเราปลอดภัยแล้ว ใช่ใช่เราโชคดีแล้ว นี่เธอปลอดภัยนะ ฉันสบายดี แต่ว่านี่เหรอเรียกว่าสบายเนี่ย ฉันคิดว่าเธออะบาดเจ็บนะ ฉันเห็นอยู่กับตาเลย ปะปะปะเดี๋ยวพาจะไปหาหมอ เรื่องแย่มากสำหรับเด็ก ไอเด็กเวน เธอมาทำอะไรที่นี่ เพื่อนพ้องเธอหายไปไหนหมด เออเออรีบตอบเขาเร็ว ฉันไม่อยากคิดเหมือนพวกเขา ฉันน่าต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อมาช่วยเธออ่ะ ของหนูถูกโจมตีค่ะ งั้นมาอยู่กับพวกเราก่อนเลย แล้วพวกเขาอ่ะต้องการที่จะทำอาหารกินน่ะ พวกมันนี่น่าจะโจมตีเธอและปล้นเสบียงไปใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ ฉันชื่อลุค และนี่ก็เพชร